สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากมีน้องคนหนึ่งมันเป็นน้องผมนี่แหละทีนี้มันมาขอหนึ่งหนึ่งครับเดี๋ยวไปชมคลิปกันว่าจะเป็นไงเดือดมันหาแน่นอนครับโดนผมเต็มๆครับงาน All I is first want the First blood beach first blood stand First Blood. First I'm sure the Blood But clouds Touch อาแฮมก่อนที่จะประชุมกันต่อวันนี้แคนเรามารับคนเข้าแคนนะครับยังเหลือที่ว่างอีก6ที่ใครสนใจเข้าแคนเม้นนะครับไม่ต้องเป็นชื่อ ไม่ต้องติดแขนเข้าได้เลยสนใจไหมนะครับขอบคุณมากครับ first blood first blood first blood